สวัสดีครับผมอยู่กับ Sheed Go TV เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กันใน FreeFire นะคะผมวันนี้เราผมอยู่กันอยู่ใน FreeFireMax นะคะผมผมจะรีวิว FreeFireMax แบบ สี่ วี สี่ นะคะผม โอเคถ้าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะผมมันจะ มันจะเออสีก็จะไม่ค่อยสวยนะคะถ้าเป็นโทรศัพท์สีมันจะสวยค่ะผมผมเล่นในโทรศัพท์ครับโอเคไปกันเลย โอเคมาแล้วครับ อันนี้ก็จะเอ่อเอ่อ FreeFireMax แบบ สี่ วี สี่ นะครับ เปิดให้แค่สองด่านนะคะผมสองสองสถานที่นะคะผม ก็คือ สถานที่แรกก็คือเอ่อโรงงานครับผมสถานที่ที่สองก็คือหอนาฬิกานั่นเอง มา มากันเลยครับ ผมไม่ได้ซื้อปืนด้วยเลย สวยแล้ว ต้องจัดการ ไม่มีปืนอะไม่มีปืน เออล้ม ขอยาหน่อย แล้วก็ปืนด้วย โอ้ยรู้สึก แล้วก็ไม่ โอ้ ล้มครับผม เพื่อนจัดการโอ้โห โอเคมามาต้องชนะให้ได้ครับ เอาเกือ ตาย โอเคด่านต่อไปน่าจะเป็นหอนาฬิกานะครับผม หอนาฬิกา มาแล้ว โอเคผมจะซื้อปืนนี้แล้วกัน ปืนนี้แล้วก็ปืนนี้โอเค นี่คือเป็นหอนาฬิกานะคะผมถ้าถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์มันจะไม่สวยนะแต่เออโทรศัพท์มันสวยนะคะผม เรามาสำรวจข้างในก่อนนะคะผม ข้างในมันจะเป็นแบบเตียงนะนะคะผม แล้วก็ เนี่ยนี่เป็นโต๊ะกินเออนี่เป็น เครื่องดนตรีแล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะผมแล้วก็อันนี้ที่นั่งนะ โอเคต้องช่วยเพื่อนก่อน ทางเพื่อนเราเหรอ น้องไปหนึ่ง โอเคช่วยเพื่อนเสร็จแล้วก็ ซ้ำตัวนี้ เฮ้ยเหลือตัวนี้ เออ อย่างนั้นแหละ โอเคมา ต่อไปนะครับผม ซื้อเกราะ แล้วก็ไอวอลนะครับผม ประมาณนี้โอเค ไปเลย มันน่าจะอยู่ข้างหลังหรือว่าไม่ใช่เอ้ยนี่นี่ ผมถนัดอันนี้มาก เพิ่งจะบอกว่าถนัดเองครับ แปล เออ โอเค เพื่อนตัวนี้ตึงโอ้โหเพื่อนคนนี้แรงแดง เนี่ยตึงแน่นอนแต่ไม่ค่อยตึงนะ นี่ประมาณแรงโกนะคะผม โอ เคนะอันที่สามก็ แต่ว่าฟรีอันนี้สี่วีสี่ FreeFireMax นะคะผมมันเอ่อถ้าถ้าจะชนะนะผมต้องใช้แค่สามรอบเองนะคะผมสามรอบชนะคือแบบให้มันลดเวลาให้มันสั้นลงนะคะผม แบบสั้นอะ โอเคครับ อันนู้ด่านที่สี่ว่าผมจะชนะหรือเปล่าหรือว่ามันจะชนะ ถ้าชนะสามครั้งก็คือจบเลยครับผม โอเค ผมจะต้องทำให้ได้นะ นี่มันอยู่ตรงนี้ เอ้ย
เราต้องไปในร้านขี่นะคะ
เอ้ยคานคลานแหละ ไม่ แพ้ครับ คนนี้เก่งสุดนะครับผมแต่ผมได้สามคิวนะ เคผมแถมให้อีกด่านหนึ่งนะครับผม จะเล่นด่านนี้นะครับผม Stronghold นะครับผม มา ไปกัน นี่คือแถมนะ ไปเลย
มันไม่
โหมด Stronghold นี่ผมยังไม่รีวิวนะครับผม
อ๋อ
ผมก็เลยมาเล่นในวันนี้นะครับผมโอเคมา
เออน้าบอกว่าหม้อได้ให้นาคนนึงน้าบอกเหมือนจะไม่พอกินน้าก็เลยบอกเออเดี๋ยวน้าเอาข้าวไปเติมให้น้าเกี่ยวข้าวไปเติมใส่
เออผมเปิดลืมเปิดเสียงครับผม
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อ่า ยู เอ็ม พี โอเคมา ผมจะใช้ ยู เอ็ม พี คือเสียงก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผม
เมื่อตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่าจะได้ต้องจองตั๋วเนาะว่าจะเอารถมาไปอ่ะ
รถติดที่นั่งด้วย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เมื่อกี้ผมตายนะครับเมื่อกี้อ่ะ
เออ
ใช้อันนี้แล้วกัน
ว่าไม่เอาไปเดี๋ยวกลับมาไม่ใช่ไปซื้อเก็บไว้ที่บ้านเด็กชอบกินอะไร
มา ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าทำยังไงนะครับผม
เดี๋ยวพี่ปาน
เนี่ยมา
คนติด
เอ๊ะเป็น
ที่มือแปด
ด่านหอนาฬิกานะครับผม
เก้าคน
จันทร์ต้องไปออฟฟิศเลย
จำได้
โอเคโอเคโอเค มันอยู่ไหน เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง ใช้สเปรดแล้วกัน
ใส่วันของมันผิด
เผื่อระยะใกล้นะครับผม
เบิกค่าทำฟันอะ มันต้องใส่วันของ
จะขึ้นบ้านนั้น โอเค
ฟันไม่ให้วันวันที่ส่ง วันที่ส่งเอกสาร
โอเค
ถ้าทำช้าก็ ก็ได้เงินช้าด้วย
โอเคอันนี้แล้วกัน
ไม่ไม่วันจันทร์เลยอะ
สเปรดเหมือนเดิม
ไม่ใช่เข้าออฟฟิศเหรอ
ไม่ใช่ที่เข้าออฟฟิศเพราะเรื่องนี้แหละ
วันจันทร์ใช่ไหม
วันจันทร์ที่เข้าออฟฟิศเพราะเรื่องนี้แหละ
เหมือนแล้ววันพุธอ่ะ
ว่าแล้วจะได้เจอระยะใกล้
หมายความว่า เรื่องเนี้ยเรื่องค่าเบิกค่าทำฟันนะ
โอเค มา
ตอนแรกจะไปวันจันทร์วันนั้นบอกว่าไปตรวจ เอ ที เค ที่บอกว่าไม่ไปวันพุธดีกว่า วันจันทร์ที่น้าไปตรวจไปไปส่งน้าที่สนามบินแล้วค่อยไปออฟฟิศ แค่นั้นวันจันทร์หรือวันพุธ
คือไปนั่งทำงานแล้วเข้าออฟฟิศแป๊บเดียว
โอเคผม โอเค เอาเนี้ยอ่ะ ใช้อมพีนะครับผม
อ๋อต้องไปส่งเอกสารของโกโก้อ๋อไม่ได้เนี่ย
อะไร
อันนี้เบิก
ขึ้นไป
ก็เลยเอาของโกโก้ออกก่อนหรือว่าไง
ทำงานทำงานที่นี่แหละ
ไอ้ที่นี่ต้องไปพูดรายละเอียดก่อน
เฮ้ยโดนหัว
เพราะว่า
ว่ากินฟานอะไรบวกบวกบวกผู้ป่วยใหม่หนึ่งพันเขาบอกนะ
เออ
แล้วก็ อ่า คอร์ส
โอเคนะครับผม แต่ผมชนะเกมนี้
ดีง่ายดีมาก
ให้ได้
โมก็มา
นะ หวังว่า หวังว่าจะชนะ โอเคผมเกิดใหม่ ผมเกิดใหม่มา ต้องทำให้ได้เอออย่างนั้นแหละมันจะได้ไม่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 มองเห็นนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ โอเคครับโอเคครับ มามา
ไปสองรอบก็คือ ไปสวดที่มิชเวททีเดียว ไปชเวทแล้วก็ช่วงนั้นก็รอ ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมวนไป
ให้อยู่ห่างผมไม่เห็นใครปลามาเนี่ย
ทำไม
เอา ก็เอาไอ้ทำฟันไง
เออลืมใช้ ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ผมถนัด
ทำไม
แบะ
รอสามชั่วโมงแล้ว
แล้ว
แพงกว่าตั้งสามร้อย
ใช้มีไฟแล้วกันทุกคน มีไฟถนัดอยู่
ร้อยบาท
เฮ้ย มา
ก็เบิกเบิกเมื่อไหร่ก็ได้
โอเคชนะแล้ว
อ่า
ชนะแล้วใช่ไหมเพื่อน
บอกแล้วมาแชร์
โอเค
ไหนไหนสู้ไหนไหนเล่นแบบไหนอะสี่สี่วีสี่เหรอ
ก็ผมได้สิบเอ็ดคิวนะคะผม
สี่สาม
ผมได้อันดับสองในทีมนะ
เดี๋ยวเป็นทีมเจ้าที
ส่วนวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะผม
เดี๋ยวสิ หนูเลือกปืนเหรอ